สวัสดีค่ะ ครูแทมมี่นะคะ วันนี้นะคะครูแทมมี่มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ คิดมากเครียดทำยังไงดีนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องกำหนดเวลาในการคิดถ้ารู้ตัวว่ากำลังคิดวกวนอยู่นั่นแหละเหมือนที่พายเรือวนในอ่างหาทางออกไม่ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจอย่างมากๆนะคะให้บอกกับตัวเองว่าฉันจะให้เวลาคิดเรื่องนี้แค่10 นาทีนะพอครบ10 นาทีปุ๊บนะคะให้วางความคิดนั้นลงทันทีเลย แล้วก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำนะคะ เป็นกิจกรรมที่ตัวเองชอบ เช่นอาจจะเป็นการรดน้ำต้นไม้ การออกกำลังกาย หรือว่าการเดินเล่นในที่กว้างๆนะ จากนั้นนะคะ จะทำให้สมองเราเนี่ยปลอดโปร่งขึ้น พอที่จะหาทางแก้ปัญหาต่างๆ ได้ดีกว่าเดิมนะคะ ต่อไปคือการคิดบวก ถ้าเจอปัญหาหนักๆ ให้มองในมุมกลับนะคะ คือให้มองในแง่บวกไปเลยว่า คิดซะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะทำให้เรารู้ข้อบกพร่องของตัวเองนะคะ อาจจะมองว่าเป็นบทเรียนที่ดีเพื่อว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะได้ไม่พลาดในเรื่องนั้นอีกนะคะหรือถ้าคิดว่าตัวเองอ่ะกำลังลำบากเหลือเกินนะลองมองคนที่เขาลำบากกว่าเรานะคะ เราจะได้มีกำลังใจนะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะที่สำคัญเลยคือปัญหาของเราไม่ได้ทำให้เราเครียดเลยนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้เราเครียดก็คือความคิดของเราเองนี่แหละค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ